ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองนาสาร ในวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นายชนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองนาสาร ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองนาสาร พร้อมทั้งเร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ กิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2567 นายชนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองนาสาร เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day ทำความสะอาดพื้นที่โรงเรียนนาสาร ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในช่วงที่ผ่านมา โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ เช่น มณฑลทหารบกที่ 45 ค่ายวิภาวดีรังสิต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านนาสาร ร่วมกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day ในครั้งนี้ด้วย เทศบาลเมืองนาสาร ให้บริการลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือ ผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝน ปี 2567 ในวันที่ 24 ธันวาคม 2567 นายชนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วย นางอุราพรโพโพน รองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ร่วมพบปะพูดคุย และให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชนที่มาลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือ เนื่องจากเป็นผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝน ปี 2567 การประชุมสภาเทศบาลเมืองนาสาร สมัยสามัญ สมัยที่ 4 ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันที่ 27 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายพรชัย ลิขิตวิทยาไกร ประธานสภาเทศบาลเมืองนาสาร เป็นประธานการประชุมสภา สมัยสามัญ สมัยที่ 4 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 โดยมี นายชนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองนาสารชั้น 3 โดยในที่ประชุม สมาชิกสภาได้ร่วมกันนำเสนอปัญหา และข้อเสนอแนะ ขอดำเนินการปรับปรุงถนนเส้นต่างๆ ภายในเขตเทศบาล เพื่อให้ได้รับความสะดวกในการสัญจร เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองนาสาร ทั้งนี้มีพันตำรวจตรีสุชาติเกื้อฉิม สารวัตรป้องกัน และปราบปราม สถานีตำรวจภูธรบ้านนาสาร เข้าร่วมสังเกตการณ์ในการประชุมครั้งนี้